เสียงดนตรีร่วมสมัยผสานลวดลายผืนผ้าแห่งภูมิปัญญาท้องถิ่น ถ่ายทอดเรื่องราวอัตลักษณ์เมืองผ่านแฟชั่นที่มีชีวิต จังหวัดนครพนมจัดมหกรรมแฟชั่นโชว์ Fashion Week DNA of NakhonPhanom ภายใต้ชื่องาน นครพนม DNA แสงพระเมตตาส่องฟ้านครพนม เพื่อสืบสานภูมิปัญญาผ้าพื้นถิ่น และยกระดับทุนทางวัฒนธรรม สู่การท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างยั่งยืน การจัดงานมีขึ้นในวันที่ 25 ธันวาคม 2568 โดยจังหวัดนครพนมร่วมกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา โดยสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดนครพนม ได้รับเกียรติจากว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมเป็นประธานในพิธี พร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการ ภาคเอกชน ประชาชนและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมงานอย่างคึกคัก ณ ลานพญาศรีสัตนคราช อำเภอเมืองนครพนม การจัดงานครั้งนี้เป็นส่วนหนึ่งของโครงการสร้างอัตลักษณ์เมืองหรือ DNA และการตลาดภายใต้แนวคิด 5 Must Must to Visit Must to Eat Must to Shop Must to Move และ Must to Rest เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมควบคู่กับการขับเคลื่อนเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของจังหวัด ทั้งนี้ยังเป็นการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงส่งเสริมและอนุรักษ์ผ้าพื้นถิ่นไทยให้คงอยู่คู่แผ่นดิน จังหวัดนครพนมถือเป็นพื้นที่ที่มีอัตลักษณ์ผ้าพื้นถิ่นโดดเด่นและทรงคุณค่า ทั้งผ้ามุกนครพนม ผ้าไหมมัดหมี่ และผ้าฝ้ายทอพื้นเมือง ซึ่งถูกนำมาต่อยอดผ่านการออกแบบร่วมสมัย รวมถึงเสื้อสีโคตรบูรณ์ที่นำลวดลายผ้าพื้นถิ่น มาประยุกต์ใช้สะท้อนรากฐานทางประวัติศาสตร์และตัวตนของเมืองนครพนม ไฮไลท์สำคัญของงานคือการเดินแบบแฟชั่นโชว์ โดยมีเบลล่ารานี ศิลปินและนักแสดงชื่อดังร่วมถ่ายทอดเสน่ห์ของผ้ามุกนครพนม ผ่านชุดแฟชั่นที่ตัดเย็บอย่างประณีต ร่วมกับนางแบบมืออาชีพ สร้างสีสันและแรงดึงดูดให้กับงานเป็นอย่างยิ่งค่ะ มหกรรมแฟชั่นโชว์ครั้งนี้ไม่เพียงแต่สะท้อนความงดงามของผ้าพื้นถิ่น แต่ยังเป็นการเพิ่มมูลค่า เปิดโอกาสทางการตลาด และสร้างรายได้ให้กับชุมชน พร้อมยกระดับภาพลักษณ์ของจังหวัดนครพนม สู่การเป็นเมืองแห่งวัฒนธรรม และเศรษฐกิจสร้างสรรค์อย่างแท้จริง